เราหาไพลินกับวิสายไม่เจอเลยครับ
เราตะโกนจนเหนื่อยไม่มีเสียงตอบไม่รู้ไปไหน
นั่นดีครับนี่ถ้าเกิดว่าโดนลมพัดไปจริงๆเนี่ยนะมันก็น่าจะปลิวไปไม่ไกลอะครับ
หรือว่าพวกเราจะหลงป่ากัน
เฮ้ยกูว่าแล้วถ้ารู้เป็นอย่างนี้นะน่าจะอยู่กับดิกดีกว่า
นี่พวกคุณ พวกคุณทุกคนก็เซ็นสัญญาก่อนออกเดินทางแล้วเนี่ย คุณไม่ต้องห่วงนะลูกเมียพวกคุณมีเงินใช้แน่นอน ไม่ว่าคุณจะอยู่หรือตาย
ถ้ารอดจากชีวิตไปน่าจะอยู่กันดีกว่านะ
จริงอย่างที่แซมว่าครับ
เอาล่ะทุกคน ใจเย็นก่อน ผมว่าที่นี่ น่าจะเป็นหมู่บ้านเก่า
ดูจากสภาพแล้ว คงต้องเกิดเรื่องแน่ๆ ถึงได้เป็นแบบนี้
จะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างมันเถอะ ไม่เกี่ยวกับเรา
ใช่ เสียเวลาเปล่า รีบเดินทางกันเถอะ
เออขอโทษนะครับ เข็มทิศของพวกคุณเนี่ย เป็นแบบพวกผมหรือเปล่า
ของผมก็เป็น ก่อนที่มันจะหายไป
แปลกนะคะ ทำไมเข็มทิศของทุกคนถึงเสียกันหมด
นั่นไง ว่าแล้วที่เนี่ยมันแดนสนธยาชัด
ๆกาย เข้าป่าใครเข้าให้พูดกันแบบนี้วะ
เอ้าไม่พูดอะไรเนี่ย
ก่อนที่เราจะเดินทางต่อ ต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ก่อน
ก็ใช่อะสิ แต่นั่น มันเรื่องของพวกคุณ แผนที่ก็อยู่ที่พวกคุณไม่ใช่เหรอ ก็หาสิ
พวกคุณรออยู่ที่นี่ทุกคน เดี๋ยวผมกับทีมจะออกสำรวจหาทางออกเอง
ผมกับบุญทองจะไปช่วยพวกคุณอีกแรง
ดีครับ เดฟ นายอยู่ที่นี่
ได้
สุชาติแซม ไปกับผม
ครับครับ
ไป
เฮ้ย
BugabooInter